โยนลงไปเลย ตำละเอียด ตำละเอียดละเอียดเลย กะปิลงไป นี่ แล้วก็ตำให้ทุกอย่างมันเข้ากัน นวดนวดไปซะก่อน น้ำตาลครับผม ใส่ลงไป โขลกคือเก่า ให้ทุกอย่างเข้ากัน บีบมะนาวลงไปครับผม นี่ ต้มสุกครับ สุดท้ายครับ มะเขือพวง บดๆ ให้มันแตกครับ มะเขือพวง น้ำพริกก็จะได้ซึมเข้าไปในมะเขือพวงนะครับพ่อแม่พี่น้อง แค่นี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เป็นตาพี่น้อง เก้งน้อยละอยากนำ อุ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับเก้งน้อยคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับผมพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยนี่ได้เมนูน้ำพริกกะปินะครับผม กินกับผักสด มะขอกมะเขือ แตง ถั่วพู ไข่เจียวชะอมนะครับ นี่ปลาทูพี่น้องเอ้ย โอ้ย โตใหญ่ครับ เห็นบ่ โอ้โห หลุดพี่น้อง โตใหญ่แฮงครับ นี่นี่นี่ เป็นไง เทียบกับมือผมเนี่ย ส่ำฝ่ามือเลย เก้งน้อยไปซื้อไซส์ใหญ่ไซส์โตมานะครับ ปลาทูกินแบบแซ่บๆ เลย เนื้อหลายๆ แน่นๆ หัวเพิ่นหลุดแล้ว กินกับน้ำพริกกะปินะครับ โอ้ย เนื้อย่างฮ้อนๆ แช่ไว้เย็นๆ ซะก่อน น้ำพริกกะปิเฮา นี่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ ตาแซ่บแฮง ได้บ่วงนำครับ ตอนแรกก็อยากกินใส่มือแหละ กะสิย้านอันนี้เกินไปนะครับ ดูมูมมามเกินไปเนาะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจะ โอ้ เก้งน้อยก็กินจังซี่สิว่า ขอราดแบบนี้นะครับผม ไข่เจียวครับ ไข่เจียว นี่ ใส่มะเขือพวงนำ อุ้ย คำใหญ่ๆ อื้อหือ ว้าวเลย โอ้โหทุกคน อร่อยมาก กินกับมะเขือ ถั่วพู หอม อร่อยทุกคน โคตรสุดอีกแล้วเมนูนี้ เนื้อปลาทูและหนัง เป็นพวงเลย อร่อยอร่อย คลุกแบบนี้เลยคลุกกินแบบนี้เลยนะทุกคน นี่แหละนี่ โอ้ย กินกับแตง อร่อยสุดๆอร่อยจริง โอ้ มะเขือม่วง กรอบมาก นี่แหละครับเฮ็ดเองแซ่บเอง ของแท้ ปลาทูนี่ย่างเอานะครับไม่ได้ทอดเด้อ เดี๋ยวน้ำมันมันเยอะเกินไปนะครับ เราเอามาย่างเอาดีกว่า อร่อยมาก ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากครับเมนูนี้ เก้งน้อยบอกเลย กลิ่นกะปิ <laughs> กลิ่นกะปิก็ไม่แรงเกินไปเด้ทุกคน พอดีนะครับ โอ้โห อร่อยมาก ปลาทูตัวใหญ่ ก้างเยอะ เราต้องกินแบบระมัดระวังหน่อยนึง เก้งน้อยก็จิ้มแบบนี้เลย หรือใครบ่มักกินผักสด เฮาก็ลวกผักมากินได้นะครับผม อันนี้เก้งน้อยมักกินแบบผักสดนะครับผม เครื่องเคียงสดๆ อร่อยนะครับ อร่อยเหนือความคาดหมาย เมนูนี้ทุกคน ข้าวสวยก็ร้อนๆ นะครับ ฮ้อนๆ เลย โอ้โห แซ่บ ก้างเยอะ ขอเอากองไว้ตรงนี้ดีกว่า โอ้ย
9 นาที
9 แล้วใช่ไหม ฮะ พี่น้องนี่ครับ คำใหญ่ๆ อร่อย อร่อยจริง ฟิน ครับ เก้งน้อยคอนเฟิร์ม เอาไปเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย อร่อย เป็นเมนูสุขภาพนำ ฮะ พ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็หิวแล้วนะครับผม ได้เมนูแซ่บๆ ครับ น้ำพริกกะปิ ไข่เจียว แล้วก็มีปลาทูนะครับผม ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาสู่พี่ตอนน้อง ให้ได้คึดอยากนำกัน ให้ได้แซ่บๆ นำเก้งน้อยเจริญอาหารไปนำกันนะครับผม ฮะ เก้งน้อยก็บ่ว่าหลายแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม คลิปหน้าสิได้เมนูแซ่บๆ เมนูใด มาสู่พี่ตอนน้องกะรอติดตาม รอเบิ่งนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ เก้งน้อยลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับผม